ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ ตรงถนนสุขุมวิทก่อนถึงจุดกลับรถ ยายดานะครับผมก็15เหตุว40เป็นรถยนต์กระบะกับจักรยานยนต์บาดเจ็บ2รายครับผมว10ที่เกิดเหตุเป็นชายและหญิงนะครับผมช่วงนี้กู้ชีพตะพงก็ว10แล้วครับ เดี๋ยวทำการช่วยเหลือครับ นี่นะครับ ก็เป็นรถกระบะคันนี้นะครับ ก็ผมจะเห็นคนเจ็บมากไม่ได้กู้ชีพตะพงกำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ ให้เห็นห่างๆครับ ตอนนี้กู้ชีพตะพงกำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ ให้ดูครับ เป็นรถยนต์กระบะ นี่ครับกู้ชีพตะพงกำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วก็ให้เห็นห่างๆครับบาดเจ็บเป็นหญิง1รายชาย1รายนะครับผม บาดเจ็บ มีทั้ง2รายนะครับ ก็กำลังให้การช่วยเหลืออยู่ครับก็อัปเดตคลิปครับผมกลับมาจากส่งร่างผู้เสียชีวิตบ้านศรีมงคลเมื่อสักครู่นะครับก็มา15เหตุครับผม นี่ครับ กำลังให้การช่วยเหลือ ก็โอเคครับเดี๋ยว ผมต้องช่วยคนเจ็บก่อนครับผมยังไงคลิปนี้ก็สั้นๆครับฝากติดตามด้วยครับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้สั้นๆครับช่วยคนเจ็บก่อนครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ